คุณอะไรเนี่ย เพื่อนป้ารัตนามีคนเดียวคือยายดอนยายดอนก็ไม่รับเป็นเพื่อน
ไม่ต้องมาแต่งตั้งคนเดียวหรอกโอ้โห
แจง
โอ้ยบ้านเราคนเยอะ
จำยายดอนได้ป่ะ
โอ้โหบ้านเราคนเยอะเลย
เขาไม่มีคนคบพระสงฆ์ก็ไม่คบเขาเมื่อกี้พระสงฆ์บอกพี่
ก็มีแค่ป้าดอนนี่ในช่องนี้บอกว่าอะไรป่ะคุณตะกี้บอกยายดอนยังบอกป้าด่าเก่งเลย
อ๋อ โอ้ยายดองก็ไม่คบใช่ไหม
นั่น
เออ
โอ้ไม่มีคนคบเลยเนี่ย
พูดบรรยายกันไปเถอะเป็นยังไงพระรู้เรื่องดี
ออฟบอกว่าใช่แล้วเพื่อนลาตินยังสงสัยเลยว่าดูใครทุกวันเจ๊ต้อยพูดทักทายคนลาตินหน่อยบอก
จ๋า
Hola แต่พูดที่ Hola
เป็นหลานเขาทำไมล่ะ บ้านเราตระกูลเสรู้ตระกูลดีนะเดินเลิศกันหมดเลยเพื่อนพี่โนดเยอะ
เจ๊บอกว่า กูเพิ่งมาใช้ลาแล้วเหรอ
เออเรื่องจริง
ก็บอกแฟนเราต่างชาติก็ถามดูคลิปอะไรด่าแล้วขำอยู่สเปนเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยมีคนสเปนมาดูเยอะต้อง Hola เขาแล้วนะ Hola ขออีกทีหนึ่ง Hola
เออพูดตามเขามันเป็นภาษาสเปน
เออภาษาต่างประเทศ
พูดตามน้อง
โอลา
เอ
เออ
อสุดยอด
เก่งเก่งเก่งเออ
เอาแล้วมาสับหนูทำไม
เอ้า
โอ้ย
มาทำอะไรให้
โอ้ยมาบ้านฉันเริ่มทำยิงอย่างนี้เนอะโดนแน่เลย
นั่งหายใจ
เนี่ยบอกว่านี่ดูเจ๊อยู่นิวยอร์กค่ะคนอเมริกันสงสัยว่าดูอะไรหัวเราะทั้งวันเจ๊คนอเมริกันก็มาฮัลโหล
เออ
เออดี
อย่างนี้สิ
พูดตามก็ได้
พูดฮัลโหล
เขาจะดีกับเราหมดเลยอ่ะ
ไม่พูดตามนี่เป็นภาษา
นี่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออเป็นไงล่ะเจ๊ก็พูดภาษา
Sorry พูดสิ
ตายเลย
แจงแจงอย่าได้พูด
เลิกเออเลิกไปเลยโอ้ยบ้านเราใส่ลุงเต็มที่หมดนะเจ๊จุกเจ้าหนาดาในมาโนด
เจ๊พูดคำนี้เจ๊
ไม่ทำมึงหรอก
อย่าอย่า
เนี่ยคนต่างประเทศมาดูเยอะเจ๊ต้องพูดอย่างเงี้ยแท่งอยู่
โอ้โหดูแต่งเรื่องเนาะ
เอ้าพูดสิ
กูไม่พูดตามมึงหรอก
แท่งอยู่
ตายเลย
ไม่ใช่ขอบคุณเขาอะ
โอ้ย ขอบคุณเขาได้
ก็พูดสิ
ไม่ต้องมาพูดสอนภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาเฮียดิ
เจ๊เดี๋ยวหนูสอนภาษาอังกฤษนะคนต่างประเทศอะคนฝรั่งเขาดู
วะ โอเค
เออเขาดู
เยอะเจ๊ลองพูดดิ
โอ้ยดีดี
เขาดู
เออ
รู้เรื่อง
เออเขาดู
thank you
ดี thank you
เอ
เออพูดเป็นด้วยเออ
อเป็นไงเจ๊พูดเป็น
Sorry
ตายเลย
เป็นไงเจ๊อย่าสอน
โอ้ยชีวิตเจ๊รู้เรื่องหมด
โอ
เออเคยเรียนภาษาอัง้กฤษด้วยใช่ไหม
นะ ใช่
อ๋อ
เออ
เป็นพยาบาลไง
เจ๊ก็ท่อง1 ถึง 10เป็นภาษาอังกฤษได้หมดใช่
ใช่
How old are you เจ๊ต้อยเขาถามว่าน้องต้อยอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ใครถาม
ฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาถามอุ้ยมาพูดอย่างนี้ได้ไงหน้าเขายังเด็กอยู่เลย
80
อีปากควาย
<laughs> ชัดไหมชัดไหม
บ้านเรานะยังเดินเลือดอยู่เลยอะพ่อสถานแม่จริง
อ๋อและน้องตอบฝรั่งเขาหน่อยได้ไหมจ๊ะว่าน้องอายุเท่าไหร่
โอ้ไม่เท่าไหร่เลย
เขา
สอนไปสิ
ถึง20ไหมน้อง
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ20โอ้น้องต้อยประมาณ20นะจ๊ะ
เออ
100พูดไป
อุ้ย
มีอีวันอันควาย
100
เกลียดขี้หน้ามากเลยไม่รู้
แล้วเขาฝากชมมาว่าโอ้ยน้องต้อยเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะทั้งสวยทั้งเก่ง
เธอยังพูดกับเขาอย่าง
พูดภาษาอังกฤษก็ได้สง่างามจริงๆ
จะสวดให้อยู่บ้านเราสวดเป็นประจำเลย
โอ้โอเค
เพราะว่าบ้านเราคนดีหมดเลย
งั้นเจ๊บอกมาเลย I'm buffalo
เอ้ย
มึงตัวมึงแหละ
เฮ้ยเฮ้ยรู้เรื่องอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
พูดเข้าตัวเอง
จริงเหรอ เจ๊รู้เหรอเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรอ่ะเจ๊รู้เหรอ
อีปากนรก
มันพูดว่าอะไรอ่ะ
พี่จอย
ฮะ
หนูคิดว่าเขาจะสับสน
ตลอดเลยนะ
buffalo กับ beautiful ไง
อ๋อ
เจ๊บอกไป บอกไปเลยพูดตามหนูนะ
ควายดอง
ชัดไหม
ยังไงเขาก็ไม่พูด
โอ้ยกูไม่ชอบใจเลยนะพี่โนดคุยกับมันเรามาเยอะเลยเอาเรื่องมึงเนี่ยโอ้ยรู้เลยนะ
เมื่อกี้เขาชี้ไปที่พี่จอยบอกอีอ้วนเอาไปว่าเขาทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ว่าว่ามึงเนี่ยโอ้ยอย่าไปเชื่อมันนะมันชี้คนส่งเด็กเนี่ย
เมื่อกี้เจ๊ชี้ไปทางนี้อีอ้วน
กูไม่ได้ ชี้เขาเลยชี้มึงคนเดียวเนี่ย
โอ้เหรอหนูเห็นนิ้วไปทาง
ใจหมดเลย
เขามาพูดเพราะบ้านเราบริสุทธิ์
เมื่อไหร่ที่เราพร้อมเราจะพาเจ๊ต้อย
ตลอนทัวร์ค่ะ
ไปซักผ้า เจ๊พร้อมเนาะ
ไม่ต้องไม่พร้อมหรอก
ซักผ้า
ซักผ้าเป็นไหม
เฮ้ยไม่ต้องพูดเลยนะบ้านเราพี่สาวที่
อ่ะแล้วพร้อมซักผ้าไหม
กูไม่พร้อมหรอกนะ
เจ๊บอกไปฉันซักเป็น
เฮ้ย
ซักสะอาดด้วยใช่ไหม
ซักเองเลยนะ
แล้วเดี๋ยวก็กวาดบ้าน
ไม่ต้องปากจัดอย่างนี้นะอีน่า
น่าอะไร
เลิศ
เออ
เลยเลิศจังไรอ่ะ
อย่าไปด่า
โอ้ย
เฮ้ย
นะพระสงฆ์สอนเราเยอะเลย
ทำไมพูดหยาบ
โอ้ยกูไม่ฟังเสียงเลย
ตอนแรกก็ชมนะ แล้วตบท้ายด้วยคำด่าทำไมเจ๊เป็นคนอย่างนี้อ่ะ
เป็นคนอย่างนี้แหละทำไมอ่ะ